อันนี้เป็นเฟซหลักของผมเนาะเป็นภาษาไทยเลยบังวุดภูเก็ต GPS ตกปลานะครับเวลาทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์ผมมักจะออกเรือทำข้อมูลติดต่อไม่ได้เนาะวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์โทรเบอร์นี้ได้เลย 0844413506 นะครับต่อทางเพจเรื่องของเพจของผมเนาะใช้เป็น Bw Phuket นะครับ Bw Phuket GPS ตกปลาก็จะเป็นเพจของผมเช่นกันก็จะมี2ช่องทางนะครับในสื่อของ Facebook และเพจนะครับ
ไฟฟ้าเข้าถึง
ไฟฟ้าเข้าถึงในกล่องบางส่วนครับผู้ที่สั่งมัดจำผมเรียบร้อยได้ครบทุกท่านแน่นอนนะครับสักครู่ครับผมภายในกล่องครับนี่ครับคือรุ่นล่าสุดนะครับรุ่นล่าสุดนะครับที่มีมาอย่างนี้ นี่ครับหน้าจอขนาด5นิ้วเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะ ลูกค้านะครับซึ่งตอนนี้มันจะมีติดเทศกาลของนักขัตฤกษ์ต่างๆวันจันทร์เดี๋ยวผมทักไปนะครับได้ครบทุกคนตามที่มัดจำจองมาเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้เราแน่นอนสังเกตครับถ้าดูหลังนะครับเผินๆไม่ให้ดูนี้ก่อน มันก็คือ Striker นะครับก็มีปัญหาบางไม่มีที่มันออกมาแล้ว ครับราคาพอๆกับ Striker ราคาพอๆกับ Striker แต่มากกว่าด้วยเทคโนโลยีที่ใส่มาทั้งแผนที่ที่ผมแจ้งไปครับ Marine 3D ผมก็เลยลองหน้างานมาหน้านี้แล้วลักษณะเป็นการฉายว่าคุณใช้หัวเพศนี้หัวการกลวยลำแสงที่ลงไปอยู่ประมาณไหนนะครับอันนี้เป็นบริษัทเนฟเกียนะครับเป็นบริษัทนายหัวผมเองผมไม่มีหน้าร้านโต้แล้วหน้าร้านก็คือเป็นนายหัวจริงๆแล้วครับถ้าเกิดในสื่อออนไลน์นะครับผมต้องใช้คำพูดว่าบริษัทแรกที่ให้โอกาสผมก็คือบริษัทเนฟเกียตรงนี้ต้องพูดเลยว่าเป็นบริษัทแรกที่นายหัวให้โอกาสทำตลาดตรงนี้มานะครับโนเนมเมื่อประมาณสัก6 ปี 7 ปีที่ผ่านมา แต่เป็นถ้าเกิดในสื่อออนไลน์บอกเลยว่าผมเป็น ชิ้นแรกกับงานของ Garmin นะครับทางของเนฟเกียร์จะการให้เนฟเกียร์เป็นผู้นำเข้าหลักในไทยนะครับรายเดียวกับอุปกรณ์ทางทะเลต่อนะครับ เรื่องของการดูแลประกันโปรดสบายใจนะครับ เป็นบริษัทของนายหัวผมเองนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูลึกกว่านี้อันนี้เป็นขอเริ่มต้นก่อนเนาะให้ดูในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ แป๊บนึงนะครับก็จะมีขานะครับขายึดนะครับตัวยูนะครับ สายแปลงนะครับ ขาแบบหมุนได้ลูกบิด สาย power คู่มือ มาครบแล้วโอ้โห5นิ้วด้วยกันณเวลานี้นะครับ5นิ้วด้วยกันที่มีครบขนาดนี้ประกันปี2ปีเต็มขนาดนี้ ที่เหลือท่านช่างใจนะครับ เปิดมา 19500 ประกัน2ปีนะครับที่สำคัญนะครับจะได้เป็นหัวตัวเก่งของ Garmin นะครับมีหลากหลายหัวมากนะครับมีหลากหลายหัวมากแต่ชุดนี้เป็นการตั้งใจนะครับเพื่อจะใช้งานทะเลบี้ที่สัญญาเป็นข้นเลยใช้ในตัวของรหัส GT 20 ซึ่งเป็นหัวขนาด500 วัตต์ระบุมาชัดเจนครับว่า500 วัตต์นะครับเซตนี้นะครับต่อ1ชุดนะครับ ที่ 19,500 นี่เป็นราคาเปิดตัวนะครับ วันข้างหน้าอาจจะมีราคาขึ้นไหมปรับไหมนั่นก็เป็นอีกกรณีหนึ่งแต่ณเวลานี้เปิดมาให้ท่านเรียบร้อยแล้ว ทุกท่านที่จองมาได้ทุกคนนะครับ สวัสดีครับบังวุฒิภูเก็ตครับผม นี่ครับก็คือตัวนี้เปิดตัวมาพร้อมของต่างประเทศอยู่แล้วเนาะก็คือมาพร้อมขายเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดซึ่งมีประกัน 2 ปีนะครับเปิดเครื่องขึ้นมาที่แรกก็จะมีหน้าต่างคือตัวนี้เป็นตัวที่ถือว่าคุ้มมากนะครับให้มาแผนที่นะครับแผนที่เดินเรือ แผนที่ตกปลาแผนที่3มิติ มุมมองใต้น้ำแบบ3มิตินะครับซึ่งตัวนี้นะครับมีการ์ดให้มาแล้วสังเกตได้มันเป็นยางนะครับแต่ก่อนเป็นฝาแม่เหล็กนะครับตัวนี้เป็นยางมาแล้วนะครับเป็นยางนะครับเป็นยางเข้ามานะครับปิดล็อกปุ๊บกันน้ำนะครับกันน้ำ เป็นจอขนาด 5 นิ้วนะครับจอขนาด 5 นิ้ว ซึ่งGarminนะครับใช้เป็นแผนที่ของตัวเขาเองอยู่แล้วนะครับการประมวลผลที่ค่อนข้างไวนะครับ แผนที่เดินเรือนะครับปึ๊บลักษณะของแผนที่คืออันนี้คือมันจะอ้างอิงกับจุดที่เราอยู่ครับเป็นแผนที่รายลักษณะของเรื่องของทางน้ำจุดเดินเรือต่างๆครับอุปสรรคนะครับก็จะมีข้อมูลตัวนี้เข้ามานะครับมันจะแยกออกมาที่แตกต่างทั้งหมดนะครับกด back แผนที่ตกปลานะครับกด select รายละเอียดของแผนที่ก็จะต่างจากตัวของแผนที่เดินเรือมันจะให้ลักษณะของเส้นนะครับเขตพื้นที่น้ำตื้นต่างๆให้มาค่อนข้างละเอียดมากนะครับและที่สำคัญนะครับมันมีสามารถนำทาง อัตโนมัติโดยการอ้างอิงจากการเซตค่าครั้งแรกนะครับส่วนผู้ที่ต้องการกำลังลังเลว่าจะรับของจากที่ไหนผมก็จะมีข้อมูลที่ออกหน้างานทำเองทั้งหมดนะครับผู้ที่รับของลูกค้าผมทุกคนตัวนี้โปรดสบายใจนะครับนอกเหนือจากคลิปอธิบายเบื้องต้นแล้วผมจะมีข้อมูลแนบพิเศษทั้งหมดให้นะครับ วิธีการนำทางอัตโนมัติ นี่ครับมันจะอ้างอิงจากความลึกที่เราเซตค่าไปครั้งแรกนะผมกดเลือกนะครับพอเลือกปั๊บนะครับนำทางอัตโนมัติมันจะสามารถช่วยได้กับผู้ที่ไม่ชำนาญเส้นทางนะครับ ปึ๊บ โหลดข้อมูลจากปกติพื้นฐานของ GPS นะครับมันจะนำทางก็คือ 1 ทิ้งดิ่งเอาตัวทีครับเมื่อกี้กดผิดเนาะมันจะทำงานทิ้งดิ่งก็คือเลือกระยะทางที่ใกล้ตรงดิ่งเลยนะครับแต่พอมีระบบนำทางอัตโนมัตินะครับ มันก็จะหลีกเลี่ยงเส้นทางตามที่ผมเซตค่าในความลึกของเรือดังกล่าวนะครับหลีกเลี่ยงเขตน้ำตื้นนะครับเขตน้ำตื้นทั้งหมดหลีกเลี่ยงทั้งหมดนะครับ จะวกขึ้นมาเป็นเส้นทางประมาณนี้หลีกเลี่ยงให้นะครับเป็นการตีเส้นออกมาซึ่งพื้นฐานของ GPS แล้วมันจะนำทางไปตีเส้นตรงนะครับเดี๋ยวผมอาจจะดู อธิบายเป็นแบบเรื่อยๆไปในแต่ละโหมดเนาะ ต่อไปนะครับ โหมดเรื่องของแผนที่3มิติ แผนที่3มิตินะครับจะ ดูบริเวณถ้าเกิดละแวกถิ่นฐานเราไม่มีเกาะภูเขามันก็จะไม่ขึ้นประมาณนี้ขึ้นมานะครับมันจะมีรายละเอียดนะครับมีข้อดีอย่างไรนะครับผมก็จะมีข้อมูล อยู่ในคลิปต่อไปนะครับ เรื่องของแผนที่ตัวนี้ว่ามันดีแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนึงนะ นี่ครับ คือเราไปในจุดที่เราไม่ชำนาญเส้นทาง ตอนที่เราอากาศดีนะครับท้องฟ้าแจ่มใส เราดูด้วยตาเปล่าก็ได้นะครับ แต่เมื่อฝนตกหนักมืดมองทางไม่เห็น แผนที่ตัวนี้จะมาตอบโจทย์นะครับ ช่วยเราให้รู้จุดที่สูงสุดของณบริเวณเกาะนั้นๆ เป็นแผนที่ที่ใช้ได้กับในทะเลไทยบ้านเรานะครับ มาครบอยู่แล้วนี่คือเอกลักษณ์ครับผมก่อนที่จะมาเข้าดูเรื่องของมุมมองใต้น้ำสามมิติ ผมให้ดูตัวนี้ตัวหนึ่งเป็นข้อดีของเขา นะครับให้มาเต็มจริงๆนะครับ กระแสน้ำขึ้นลงนะครับ มันจะอ้างอิงจากจุดประภาคารที่อยู่ละแวกอุปกรณ์อยู่ใกล้กับประภาคาร มันจะแสดงให้เห็นเลยว่าน้ำขึ้นสูงสุดเวลาไหนของวันที่ดังกล่าว ลงสุดเวลาไหนของวันที่ดังกล่าว นะครับ นี่เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ถ้าเป็นตัวรุ่นใหญ่มันถือว่าปกติ แต่เป็นตัวเริ่มต้นตัวนี้ให้มาขนาดนี้ถือว่าล้ำมากนะครับ กระแสน้ำพุ่งขึ้นสูงสุดช่วงน้ำแรงเวลาไหนของวันเวลาดังกล่าว อย่างเช่นวันนี้วันที่3วันที่3มิถุนาเวลาน้อยสุด 01.16 สูงสุด 04.18 นะครับ โดยการอ้างอิงจากจุดตำแหน่ง lat long ที่อยู่ใกล้เคียงกับอุปกรณ์เหล่านี้นะครับ ครับมาต่อนะครับกับมุมมอง3มิตินะครับ ตัวนี้นะครับมันจะน่าจะเป็นเทคโนโลยีตัวเดียวของ Garmin ครับที่มีตัวนี้มา มันจะอ้างอิงจากหัว sounder นะครับตำแหน่งที่ความกว้างของสัญญาณในความลึกต่างๆ มันก็จะมีรัศมีลงไปเป็นทรงกรวยลงไปนะครับ สังเกตนะครับ มันจะอ้างอิงจากแผนที่ณบริเวณจุดนั้น ถ้าเกิดเราอยู่กลางทะเล มันอาจจะไม่เห็นสันเขาตีนของภูเกาะอย่างภาพนี้นะครับอันนี้คือหมายถึงว่ายกตัวอย่างว่ามันดูบริเวณของพื้นทะเลในลักษณะของข้างเกาะถ้าเราอยู่กลางทะเลอย่างเช่นตัวนี้ลักษณะของ mark ตัวนี้คือ mark ที่ผมทำสาธิตไว้ เมื่อเราวิ่งเรือไปปั๊บสัญญาณก็มีการฉายไป กลุ่มนักตกปลานะครับ เราต้องเลือกสิ่งที่ตรงกับท้องเรือที่สุด ทีนี้เราจะหายสงสัยเลยว่าเอ๊ะ sounder มันลงไปตรงไหน มันลงไปแค่ลักษณะของทรงกรวยกระบอกทรงกรวยเท่านั้นครับค่อยกว้างอยู่ที่ความลึกนะครับ เดี๋ยวผมจะซ้อนตัวของโหมดหน้างานจริง รับจากผมโปรดสบายใจนะครับ ไม่ว่าจะมีข่าวนู่นนี่นั่นก็ตาม ผมไม่เคยสนใจเรื่องของคู่แข่งที่เล่นเกมอะไรก็ตาม แต่บอกได้เลยว่าโปรดสบายใจนะครับ กับ ประสบการณ์ต่างๆ ที่ผมเก็บมาตลอดในระยะ 10-11 ปีที่ผ่านมา เดี๋ยวจะต่อกับโหมดเรื่องของการใช้งานจริง ซึ่งในคลิปต่อจากนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะของตัวท็อปถึงจะมีโหมดตัวนี้มา แต่นี่คือตัวเริ่มต้นนะครับ ในราคาหมื่นปลาย ให้มาครบแล้ว ผมไม่สะดวกตอบข้อมูลทาง YouTube เนาะให้ทักมาตามเบอร์โทรมา หรือทางไลน์มาหรือทางแชทเฟซมาเป็นหลักเนาะครับผม
กราฟิกขึ้นมา นะครับ 3D และจะมีอีกโหมดหนึ่งนะครับ ใน Garmin ตระกูลของ GPS Map อันโหมดนี้อาจจะมีการนำเสนอข้อมูลน้อยมากนะครับ ผมเองก็ไม่ค่อยนำเสนอ แต่ให้เห็นนะครับปึ๊บ สักครู่โหลด มันจะเห็นลักษณะของ ชายเกาะที่ลงมาทะเลนะครับ มีลักษณะเป็นหน้าผาชันออกมานะครับ ความลึกที่ 40 เมตรนะครับ 50 เมตร 53 เมตรก็เราเขี่ยดูอ๋อประมาณ 53 เมตรนะครับ 53 เมตร นี่ลักษณะของพื้นที่มีการสำรวจไว้แล้วทำเป็นกราฟิกขึ้นมา เพื่อเราได้เห็นนะครับก็คือหนึ่งหลายท่านก็ถามว่าลักษณะของสัญญาณของหัว sounder เป็นยังไง มันก็จะเป็นการฉายแบบลักษณะของเกียงโป๊คือค่อยๆบานลงไป สังเกตครับ แต่ละความลึกความกว้างของมุมสัญญาณก็จะต่างกันไปทั้งสิ้นนะครับ นี่คือข้อ ชี้แนะแนะนำและความเป็นจริงของการฉายสัญญาณนะครับ เมื่อเราเลือกหัวสัญญาณที่อีกประเภทหนึ่งความกว้างก็เพิ่มขึ้น นี่คือกลางท้องเรือเรานี่คือ center เรา
เรื่องของ sounder นะครับก็จะคือโซน่าก็จะมีนะครับความถี่ธรรมดาให้มาแล้วแยกง่ายดูง่ายนะครับแต่ Garmin ก็จะมีโหมดลัดต่างๆ ให้มาพร้อมอย่างเช่นนะครับ ดูครับกดต่างๆ สังเกตจากการเปลี่ยนแปลงหน้าจอ อยู่ที่เราเลือกนะครับ อยู่ที่เราเลือกอยู่ที่เราเลือกนะครับเร่ง gain ลด gain จากปุ่มหลักปุ่มเดียวจบเลยนะครับ หรือต้องการดูทั้งความถี่สูงนะครับความถี่สูงคือลักษณะของการฉายสัญญาณลงไปแล้วกระทบสิ่งดังกล่าว แล้วออกมาเป็นรูปเป็นร่างเข้ากองเทียมก็เป็นลักษณะของแท่งปูน เข้าไปซากเรือจมก็ขึ้นเป็นรูปลำเรือขึ้นมานะครับ ตรงนี้คือข้อดีของเทคโนโลยีปัจจุบันนี้นะครับ โดยเฉพาะในของ Garmin นะครับ ตัวนี้นะครับ โดยเฉพาะตัวนี้ UHD 2 ให้หัวขนาด 500 วัตต์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเป็นโหมดผสมนะครับ ก็จะเป็นการผสมระหว่าง combo ผมขอเลือก sounder ทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกันนะครับ ในเวลาเดียวกันเลย ต้องการดูจอใหญ่ไม่ต้องกลับให้ยุ่งยากเทคโนโลยีตัวนี้มันจะมีเฉพาะในรุ่นใหญ่ๆ แต่รุ่นเริ่มต้นครับ ผมถือว่าล้ำกด select เข้าไปขยายหนึ่งจอ ทันทีนะครับ ทันการกด back ได้เช่นกันนะครับ กด select จอหลัก เมื่อต้องการย้อนภาพนะครับ กับสิ่งที่ผ่านมาแล้วเราวิ่งเรือไป อาจจะกินกาแฟสูบบุหรี่ก็แล้วแต่บางท่านเนาะกิจกรรมเหล่านี้ระหว่างเดินทางแต่ละท่านก็จะต่างกัน เราสามารถย้อนกับสิ่งที่ปรากฏอยู่ หรือผ่านมาแล้วที่เราไม่ทันสังเกตยกตัวอย่าง ภาพนี้ โอ้โห เชื้อปลากอง กด select mark แล้วนะครับ mark แล้ว หรือต้องการวิ่งวิ่งเรืออยู่ปั๊บ โอ้โห เจอพอดี mark ด่วน ปุ่มเดียว ทีเดียว รู้เรื่อง ครบแล้วนะครับสำหรับท่านที่สนใจอุปกรณ์เหล่านี้นะครับ ขออนุญาตเนาะว่าทักมาทางแชทหรือทางเพจ หรือทางไลน์หรือโทรติดต่อเนาะผมจะจัดงานทุกๆเสาร์อาทิตย์เนาะเป็นการทำข้อมูล หาข้อมูลถ้าเกิดช่วงไหนลมแรงผมก็อยู่บ้านเนาะไม่ได้ทำงานเนาะทาง YouTube อาจจะมีหลายท่านต่อคอมเมนต์มา ตรงนี้ผมไม่ค่อยสะดวกตอบตรงนั้นเนาะหรือทักมาทางแชททางเฟซดีกว่าเนาะผมจะมีหรือต้องการข้อมูลเชิงลึกโทรมาดีกว่า ต้องการแบบไหนใช้งานแบบไหนหาปลาหาหมึกหากุ้ง อธิบายความต้องการของท่านมา ผมก็จะมีข้อมูล แยกทั้งหมด ซึ่งท่านสามารถย้อนดูข้อมูลที่ผมทำมาตลอดได้ว่าในการหาข้อมูลผมนั้น ผมหาข้อมูลออกมาทำข้อมูลมามันมีต้นทุนทั้งสิ้น แต่ตรงนั้นก็คือเป็นเรื่องของความชอบส่วนตัว แต่ข้อดีสำหรับผู้ support ผม ประสบการณ์เหล่านั้นผมจะคัดกรองปรับเซตเลือกอธิบาย กับสิ่งที่เหมาะกับการใช้งานของท่านนะครับ ตรงนี้ผมสบายใจได้เนาะครับผม หรือบางท่านไปตั้ง ร่วมกับสายน้ำลึกนะครับ ท่านชอบตกปลาน้ำลึก อยากได้เทคโนโลยีเก่งๆ ตัวนี้ก็เพียงพอเอามาทำเป็น GPS นะครับ ดูข้อมูลในเขตน้ำลึกนะครับ ละเอียดมาก นะครับ ละเอียดแบบนี้เลยนะครับ ละเอียดมากนะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตนะครับ ดูการประมวลผลกับความละเอียดของเขา ข้อมูลความละเอียดนะครับ ละเอียดทุกพื้นที่ของเขตทะเลไทยนะครับ ของเขตทะเลไทย ทุกพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นอันดามันอ่าวไทยก็ตาม ก็จะมีครบถ้วน กับข้อมูลของทาง Garmin Garmin นะครับเน้นย้ำว่า Garmin เป็นรุ่นเดียวในตลาดที่ให้การ์ดมาแล้วทุกยี่ห้ออื่นๆในตลาด ผู้ค้าจะต้องเอาการ์ดอื่นมาจับ หรือทำเป็นรายการพิเศษเอาก็แล้วแต่ แต่บอกได้เลยว่าที่มีมาแล้วในเครื่องจะเป็น Garmin เท่านั้นกับรุ่นที่มีแผนที่ ยกเว้น Garmin รุ่นที่ไม่สามารถเสียบการ์ดได้ก็คือไม่มีแผนที่ แต่ถ้าเป็นแผนที่ยี่ห้อเดียวในตลาดไทย ปัจจุบันนี้ก็จะเป็น Garmin ที่มีการ์ดให้แล้ว ส่วนแบรนด์อื่นที่ผมทำก็ตามไม่ว่าจะเป็น Simrad B&G หรือแบรนด์อื่นที่ผมยังไม่ได้ทำแล้วคือ Lowrance ก็ตามนะครับการ์ดเป็นการซื้อเพิ่มใช้การ์ดตัวอื่นเข้ามาแทนที่นะครับเน้นย้ำเข้ามาแทนที่ แต่จะมีการจัดรายการเอาการ์ดมารวมกับเครื่องแล้วก็แล้วแต่ผู้ค้าแต่ละคนแต่บอกได้เลยว่าที่มีมาแล้วและใช้การ์ดของตัวเอง เฉพาะ Garmin เท่านั้นในตลาดบ้านเราครับผม ถ้าท่านชอบตกปลานะครับ ชอบขับเรือออกท่องเที่ยวนะครับ ชอบไปทำกิจกรรมการทะเล คุยกันง่ายนะเราคือสายเดียวกัน ผมนอกเหนือจากการขาย ผมนำหน้าที่นอกจากรีวิวขายสินค้าให้กับบริษัท ผมมีการออกทดสอบตลอดเวลานะครับค่อนข้างตลอดเวลาแต่ช่วงนี้มันแพงเนาะก็ไม่ไหวเหมือนกัน แต่ผมเน้นออกข้อมูลจากหน้างานจริงเป็นหลักนะครับหมวดสาธิตมีหน้าที่นำเสนอแค่เบื้องต้น แต่ข้อมูลความเป็นจริง มันก็จะมีอีกประเภทหนึ่ง อย่างเช่นจากหมวดสาธิตเหล่านี้มันเป็นน้ำ6เมตรนะครับแต่เพิ่มไปน้ำ16 เมตร 17 เมตร 27 เมตร แล้วก็ตามมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่เราสามารถปรับเซตเพิ่มเติมเสริมขึ้นมาได้ นี่ก็เป็นข้อสำคัญเนาะขอฝากไว้ถึงตัวเลือกครับกับทาง Garmin นะครับ สวัสดีครับบังวุฒิภูเก็ตครับ